คนทำงานนะมันต่างกันเยอะนะต่างกันเยอะไอ้คนแก่พูดง่ายว่าคนแก่มันล้นประเทศนะไอ้คนทำงานมีน้อย ดังนั้นไอ้คนที่ทำงานหกหกหกอยู่พวกไอ้ไอ้ไอ้ยี่สิบกว่ากว่า ยี่สิบกว่ากว่าถึงสี่สิบกว่ากว่าเนี่ยนะแต่พวกนี้จะต้องทำงานแล้วก็ต้องเขาต้องคำแปลงปาตั้งภาษีบ้างอะไรบ้างเพื่อเก็บภาษีเข้ามา เพื่อมาเลี้ยงคนแก่อย่างพวกผมเนี่ย <laughs> ดังนั้นใครมีลูกหลานต่อไปนะ มันก็จะไม่ทำงานนะ เพราะถ้าภาษีมันสูงขึ้นสูงขึ้นมากๆต่อไปมันไม่ทำนะปัญหาประเดิมในต่างประเทศก็มีอย่างญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ทำงาน <laughs> มันไม่ทำงานเลยในญี่ปุ่นมันไม่ทำนะครับ ถ้ามันดูพ่อแม่มีสมบัติมากเนี่ยมันไม่ทำมันรอพ่อแม่ตายนะรอพ่อแม่ตายแล้วก็ แล้วก็รับทรัพย์สมบัติ แต่ในญี่ปุ่นนั้นก็เป็นประเด็นปัญหาขึ้นมานะครับมัน ไม่เอาบ้านนะบ้านนี่บ้านแล้วก็สินทรัพย์อะไรพวกนี้มันไม่เอา มันรอเอาเงินสดอย่างเดียว เพราะว่าการเอาบ้านนั้น ก็ต้องบ้านของผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของคอนโดมิเนียมเหมือนบ้านเรานะก็คงไม่ ไอ้บ้านเดียวๆเขาน่าจะ น่าจะมีน้อยนะครับเพราะมันก็ คือถ้าเอาบ้านเป็นมรดกนั้น ก็ไม่มีตะตุ้งตะตังที่จะไปเสียภาษีเอาได้แล้วมันทิ้งหมดบ้านนี้ทิ้งเลยนะพ่อแม่ตายไปนี่ทิ้งเลยไม่มีลูกหลานไม่เอาบ้าน ก็ตกเป็นของหลวงไปนะครับแล้วแต่จะเอาเงินสดอย่างเดียวที่พ่อแม่มีอยู่นะฝากไว้เหลือเท่าไหร่ตายแล้วเหลือเท่าไหร่หรือสวัสดิการของคุณพ่อคุณแม่ทำประกันชีวิตอะไรต่างๆก็มี